สบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้มาพบกับช่องน้องตู่พ่อวงอีกตามเคยพี่น้อง มื้อนี้กับพ่อวงก็สิใส่ฝุ่น ต้นผักกาดนี้เนาะ เป็นจั่งใด งามอยู่บ่ <laughs> สวนหย่อมสวนน้อยอยู่เฮือนน้องตู่เนาะพี่น้องเนาะ พ่อวงก็สิได้จิ้มดินซะก่อนพี่น้อง มันได้อาทิตย์กว่าแล้วที่บ่ได้จิ้มดิน มื้อนี้ก็สิจิ้มดินแล้วก็ใส่ฝุ่น หดน้ำอีกพี่น้อง ให้มันเขียวมันงามขึ้นไปเรื่อยๆ นะ สำหรับใบแก่ใบกกมันเฮาก็บัดแล้วก็สามารถปิดไปกินกับผัก กับลาบกับก้อยได้นะพี่น้องเด้อ ผักกาดตัวนี้ก็กินกับลาบกับก้อยได้นะ เบิ่งนำกันพี่น้อง ก็บ่หลายปานใดพี่น้อง อยู่ในเฮือน แต่ว่าอยู่สวนอยู่นาเพิ่นก็หลายนะ พ่อวงเอามาปลูกมาบงไว้พอได้เบิ่งได้แยงพี่น้องเอ้ย มันก็เป็นพืชผักกินได้พี่น้อง <laughs> จิ้มดินก่อนนะ จิ้มก่อน อยู่หม่องนี้ก็มีต้นมะฮุ่ง มีต้นมะฮุ่งต้นหนึ่งเนาะ กำลัง เด็กเนาะ <coughs> ต้นมะฮุ่งอยู่หน้าบ้าน อยู่พี้ก็มีต้นหนึ่งใหญ่ๆ งามๆ นี่ก็มีต้นหมาก <coughs> แข้ง หมากแข้งขมอีกพี่น้องเอ้ย ขึ้นนำกันอยู่ในนี้ ก็ปล่อยให้มันขึ้นเลย หมากแข้งขมนี่บ่มีหนามเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ <laughs> บ่มีหนาม แข้งขมก็เป็นอาหารที่กินกับลาบเทา ใส่กับลาบเทา ใส่กับอันนั้น โอ้ คักพี่น้อง แต่กี้ก็บ่มักพี่น้อง พ่อวงก็ได้หมากแข้ง แต่ว่าบัดอายุหลายแล้วก็เริ่มมักคือกันกับผู้เฒ่า <laughs> คนสูงอายุเขาเจ้าจะมัก จะมักหมากแข้ง เพราะว่ามันจะช่วยปรับสมดุลในร่างกายเนาะพี่น้องเนาะ กินอาหารประเภทหวานๆ หลายก็สุดท้ายก็เป็นเบาหวาน เราต้องกินแนวขมๆ เพื่อแก้ความหวานเนาะพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะแม่นหมากแข้งขมบ่ หวายบ่ จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เวลากินแล้วมันหักปรับสมดุลเองดอก หมากสะไล หมากกันมะละบ่ จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ใบเหลืองใบแก่ออกก่อนเนาะ ส่วนหลายก็บ่ค่อยได้กินอยู่อ้อมเฮือน อันตัวนี้นี่ ปลูกไว้เพื่อเบิ่งเพื่อแยงพี่น้อง เห็นเขางามหลาย <laughs> เนี่ย นี่ก็ป่งยอดออกมาแล้วให้ดอกก็ได้ ถ้าว่าปล่อยให้มันขึ้นขึ้นขึ้นไปแล้วเราก็เอาไว้เป็นแนวก็ได้เนาะ มันเขียวมันงามดี ก็เลยจ่งไว้ จ่งไว้ ใหญ่ขึ้น เป็นตาเบิ่งตาแยงเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็แยงทั้งมื้อทั้งมื้อ ใส่ฝุ่นแล้วต้องได้หดน้ำนะ เพื่อให้น้ำฝุ่นมันลงไปทางพื้นของต้น อยู่ในลุ่มนี่ก็มีผักนอกนะพี่น้อง ผักนอกมาเหน็บไว้ให้เขาขึ้นกับผักกาด ต้องได้หดหลายแน่ หลังจากใส่ฝุ่นแล้วนะ นะ ก็ถือว่าสำเร็จแล้วพี่น้อง การหดต้นผัก คือว่าต้นผักนี่เราก็สิเอาไว้ให้มันออกดอก แล้วก็สิเอาแนวพันธุ์ของมันพี่น้อง คือว่า งาม มันเห็นว่ามันงามหลาย ก็เลยว่าเอาไว้เลย เอาไว้แนวนะ นี่เด้ ยอดของมันก็อ่อนๆ <laughs> ยอดอ่อนๆ นึ่งกินลวกกิน โอ้ คักเลยพี่น้อง แต่ว่าก็เอาไว้แนวเลยจ้ะ เห็นเพิ่นงามหลาย การบวรบัดใส่ฝุ่นหดน้ำผักของพ่อวงในมื้อนี้ก็สำเร็จแล้วพี่น้อง ขอฝากเด้อพี่น้องเด้อ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องตู่พ่อวง ขอทุกกำลังแฮงใจเพื่อให้น้องตู่มีกำลังแฮงใจในการสู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขอบใจหลายๆ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ โชคดีมีชัยครับ บ๊ายบาย พบกันในคลิปต่อไปพี่น้อง